ดิ ตัวอะไรวะ เสียงอะไรไม่รู้ อุ้ยขนลุกเลยนะ โอ้ โอ้ปีนต้นไม้โคตรไวเลยทุกคน เฮ้ย ไปเดินขึ้นไปอยู่บนยอดละ แล้วต้นไม้กิ่งเล็กมาก เฮ้ย สวัสดีครับผมเล็ก LAK นะครับทุกคนก็ตอนนี้นะครับระหว่างทางที่ผมเนี่ยไปส่ง ท่านพี่ของลูกศิษย์อาจารย์ศิลป์เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยกลับมานะครับผมได้ยินเสียงแปลกประหลาดแล้วก็กระโดดอยู่บนต้นไม้นะ ผมก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรเมื่อกี้คือเห็นตัวแต่ถ่ายไม่ทันทุกคนเดี๋ยวรอบนี้ผมเนี่ยจะลองตามเสียงแล้วก็ไปดูนะว่าคืออะไรกันแน่ เหมือนผมเนี่ยจะออกเป็นหัวสีขาวนะผมเจอแค่นั้นแล้วก็ตัวออกดำๆไม่รู้ว่าคือตัวอะไรจริงๆเดี๋ยวเราไปดู ไปครับ คืออะไรไม่รู้ทุกคน ใกล้ๆเลยเจอไหม ตรงนั้นนะตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้น เฮ้ยตัวอะไรวะนั่นน่ะ คืออะไรวะ ผีกังก้อยเหรอ เฮ้ย ช่วยกันดูหน่อยครับไม่รู้ว่าคือตัวอะไรเหมือนกัน เขย่าบนต้นไม้นั่นน่ะ ขึ้นไปข้างบนนู่นแล้วทุกคน เฮ้ย หน้าแดงแป๊ดเลย เหมือนว่าจะเขย่าเอาอะไรสักอย่าง ลงมานะ มันคือตัวอะไรไม่รู้เหมือนกันนะ อยู่บนต้นไม้นะ โคตรน่ากลัวเลยทุกคน มันลงมาแล้วทุกคน เฮ้ย เสียงร้องมันเหมือนลิงเลยนะ ผีกังกอยหรือเปล่านั่นน่ะ ไปนู่นละไปนู่นละ คือเสียงตัวอะไรไม่รู้นะ เหมือนที่ ท่านพี่คนนั้นได้บอกเลย อุ้ย มันปีนขึ้นไปบนหินได้ไงวันนั้นน่ะ เหมือนมันจะกระโดดขึ้นไปนะ เฮ้ยมันกระโดดขึ้นไปได้ไงวะ หินโคตรสูงเลยทุกคน ดูดิ หินสูงจัด ดูไปพร้อมกันนะครับผมก็ไม่รู้ว่า มันคือตัวอะไรกันแน่นะ แต่มันปีนต้นไม้แบบ ไปฝั่งนู้นทีฝั่งนี้ทีไวมาก เบาๆนะทุกคน ถ้ามันเจอเราเนี่ยผมว่าอาจจะโดนนะ อาจจะโดน ตอนนี้คือ โหโคตรไวเลย พุ่งไปฝั่งนู้นแล้วนะ ไวมาก โคตรไวเลยทุกคน เฮ้ย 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 มันจะเจอผมแล้ว ดูหน้ามันดิ ตัวอะไรวะ เสียงอะไรไม่รู้ เสียงอะไรไม่รู้รอบๆนี้ เฮ้ยเหมือนมันจะกลัวผมนะ รูปร่างเหมือนคนเลย ตัวอะไรวะเนี่ย พูดไทยได้ไหมครับ พูดพูดได้ไหม พูดได้ไหม คืออะไรมันนั่นน่ะ พูดได้ป่ะครับ มาทำอะไรที่นี่ เป็นตัวอะไรเนี่ย ใช่คนไหมเนี่ย โอ้หน้าแดงแป๊ดเลย อุ้ยขนลุกเลยนะ เฮ้ย เฮ้ยไอ้ฝั่งนู้นอะ เราแวงเหมือนกันนะกลัวมันจะเข้ามาทำร้ายนะ แต่ไม่รู้ว่า คือตัวอะไรกันแน่ทุกคน กระโดดไวมาก แล้วกระโดดขึ้นก้อนหินลูกเนี่ยลูกใหญ่มากเลย หืม เฮ้ย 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 วิ่งไล่ผม ผมอาจจะเข้าเขตพื้นที่ของมันหรือเปล่า คือผมขอดูแบบ ระยะห่างนะเพราะว่ามันเนี่ย ไม่ได้ที่จะเข้ามาปลุกทำร้ายอะไรผมขนาดนั้น ผมอาจจะเป็นฝ่ายที่ลุกล้ำเขตของมันเองนะ งั้นเราอยู่ห่างๆไว้ดูไกลๆว่าพฤติกรรมเนี่ยจะเป็นยังไงนะ ขึ้นต้นไม้แล้วอะ คือตัวอะไรไม่รู้เหมือนกันนะทุกคน ช่วยกันพิจารณาดูนะ ผมว่าถ้ามันจะเป็นคนก็ไม่ใช่นะ ผีกางกอยหรือเปล่า เพราะว่ามันชอบกระโดดนะดูดิ ขึ้นไปนู่นทีขึ้นไปนี่ที แล้วดูมันกระโดดขึ้นเห็นก้อนเบลเลอร์เลย มันก็ไม่ได้ก้าวร้าวอะไรขนาดนั้นนะแบบถือว่าแบบ ไม่ได้ไล่สุด ขนาดนั้นนะ อาจจะแค่ให้ออกจากพื้นที่ที่มันจะอยู่ตรงนี้เอง เพราะเมื่อกี้ผมอยู่บนโขดหินนั่นนะ น่าจะไล่ผมออกมา ลองไปดูฝั่งที่โล่งๆนะ เป็นใครเนี่ยพูดได้ไหมครับ พูดได้ไหม ลองใช้ภาษามือดูนะ มาอยู่ที่นี่ได้ไง มาอยู่ที่นี่ได้ไงเนี่ย เป็นใครมาจากไหนครับ โอ้โอ้ปีนต้นไม้โคตรไวเลยทุกคน เฮ้ย ไปเดินขึ้นไปอยู่บนยอดละ แล้วต้นไม้กิ่งเล็กมาก เฮ้ย โอ้ยเอ้ย บ้าคลั่งอะไรวะนั่นนะเขย่าใหญ่เลย ถือว่าเราเจออะไรไม่รู้นะแบบระยะใกล้มากแล้วผมไม่เคยเจอเลยนะเนี่ย ตัวดำปีเลย อุ้ย ดูมันห้อยดีทุกคน เหมือนพวกลิงอะไรแบบนี้เลยนะ คือตัว นี่คือแบบอยู่ระยะใกล้เลยนะ คือ เหมือนว่าไม่มีเจตนาที่จะทำร้ายอะไรผมนะ แต่คงจะเป็นผีกางกอยที่แบบ ไอ้นี้นะผมคิดว่า เพราะว่าผมไดยินเคยได้ยินข่าวจากคนอื่นมาเหมือนกันว่าโซนเนี้ย ผีกางกอยเยอะนะ แล้วตัวจะดำแบบนี้เลย แล้วมันชอบปีนต้นไม้นะ แล้วก็กระโดดไปมาสูงมาก ผมคุยด้วยเนี่ย แล้วก็ไม่ตอบผมนะ ขึ้นไปทำอะไรเนี่ย ฮะ เป็นใครมาจากไหนครับ พูดได้ไหม พูดได้ไหมเนี่ย ไม่ตอบสักคำเลย ร้องแบบนี้อย่างเดียว ทุกคนคิดว่าตัวอะไรครับ น่าจะไม่ใช่คนปกตินะ หัวขาวจั๊วเลย แล้วก็ตัวดำนะ นี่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 ด้านนี้ชัดเลยนะ โอเค ผมว่าผมเนี่ยไม่กวนอะไรดีกว่า เดี๋ยว ผมเนี่ยจะลองเอาอาหารอะไรเนี่ยมาวางดูนะทำมาอีกรอบหนึ่ง ดูว่าเขาจะกินของสดๆดิบๆหรือเปล่า เหมือนจะงงๆนะว่าผมพูดอะไรนะ แล้วไม่ไล่อะไรผมเลย ถ้าใครอยากเจอ ผมมาหาตัวนี้อีกรอบเนี่ย กดหนึ่งมานะทุกคน เดี๋ยวผมเนี่ยจะนำของสดๆเนี่ยมาดู ถ้าให้เอาของดิบพวกผลไม้พวกอะไรพวกอะไรมาเนี่ย กดสองนะ เดี๋ยว เผื่อๆอาจจะกินผลไม้ไม่ก็กินของสดก็ได้ โอเค ขอตัวกลับก่อนดีกว่า เพราะว่าตอนเนี้ย เดี๋ยวมันจะมืดแล้วก็ตัวเนี้ยมันอาจจะบ้าคลั่งไล่กินผมเองก็ได้ เดี๋ยวเจอกันคลิปวิดีโอหน้าครับ